น
ตลอดจน
นาคีนาคา
นาคีนาคา
พญานาคราช
นาค
ทุกทุกองค์
ราช ทุกๆองค์
พระเพลิงพระพาย
พระพระพาย
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
และเจ้ากรรมนายเว
และเจ้ากรรมนายเวร
ร ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ที่เป็นบาป
ที่เป็นบาป
ที่เป็นกรรม
ที่เป็นกรรม
ที่ผิดศีล
ที่ผิดศีล
ผิดธรรม
ผิดธรรม
ผิดระเบียบ
ผิดระเบียบ
ผิดวินัย
ผิดวินัย
ผิดสัจจะ
ผิดสัจจะ
ผิดสัญญา
ผิดสัญญา
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เกิดขึ้นแล้ว
จากอำนาจ
จากอำนาจ
กิเลสตัณหา
กิเลสตัณหา
คือราคะ
คือราคะ
โทสะ
โทสะ
โมหะ
โมหะ
โลภะ
โลภะ
ที่มาสิงจิต
ที่มาสิงจิต
พาให้ข้าพเจ้านี้
พาให้ข้าพเจ้านี้
คิดผิด
คิดผิด
ทำผิด
ทำผิด
พูดผิด
พูดผิด
หลงผิด
หลงผิด
ทั้งที่เจตนาก็ตาม
ทั้งที่เจตนาก็ตาม
ไม่ได้เจตนาก็ตาม
ที่เจตนาก็ตาม
ทั้งที่รู้เท่าถึงการก็ตาม
ที่เรากรรมก็ตาม
ไม่รู้เท่าถึงการก็ตาม
ก็ตาม
นับตั้งแต่
นับตั้งแต่
อดีตชาติที่ผ่านมา
อดีตชาติที่ผ่านมา
จนมาถึง
จนมาถึง
ณปัจจุบันชาตินี้
มาถึงปัจจุบันชาตินี้
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีจิตสำนึกผิดแล้ว
มี
ต่อบาปเวรบาปกรรม
เวรบาปกรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
นี่เวรนี่กรรม
ทั้งหลายทั้งปวงนี้
ทั้งหลายทั้งปวงนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกายวาจาใจ
ขอน้อมกายสบายใจ
บุญกุศลน้อยใหญ่
บุญกุศลน้อยใหญ่
เป็นเครื่องขอขมา
เป็นเครื่องขอขมา
ขอลาโทษ
ขอลาโทษ
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงได้เมตตา
จงได้เมตตา
อโหสิกรรม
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 ให้แก่ข้าพเจ้านี้ด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้านี้ด้วย
เพื่อความไม่ประมาท
เพื่อไม่ความไม่ประมาท
เพื่อความบริสุทธิ์
เพื่อความบริสุทธิ์
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลก
ให้ทั้งโลก
ทั้งทางธรรม
ทั้งทางธรรม
เพื่อความพ้นทุกข์
เพื่อความพ้นทุกข์
เพื่อมรรค
เพื่อมรรค
เพื่อผล
เพื่อผล
เพื่อนิพพาน
เพื่อนิพพาน
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร
จงวินาศไป
จงวินาศไป
จากตัวของข้าพเจ้า
จากตัวของข้าพเจ้า
ด้วยเทิน
ด้วยเทอญ
พุทธังอารัธนานัง
พุทธังอารัธนานัง
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
ธัมมังอารัธนานัง
ธัมมังรัตนานัง
พระธรรมเจ้าเปิดโลก
พระธรรมเจ้าเปิดโลก
สังฆังอารัธนานัง
สังฆังรัตนานัง
พระสงฆ์เจ้าเปิดโลก
พระสงฆ์เจ้าเปิดโลก
ณเปิดบุญ
ณเปิดบุญ
โมเปิดบารมี
โมเปิดบารมี
ยะเปิด
ยะเปิด
การดี
การดี
ทาเปิดงานดี
ข้าเปิดงานดี
พุทธเปิดโชคดี
พุทธเปิดการดี
พุทธเปิดโชคดี
พุทธเปิดโชคดี
โมเปิดลาภดี
มาเปิดลาภดี
นะเปิดอำนาจดี
มาเปิดอำนาจดี
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
ด้วยยะถาพุทโมนะ
ด้วยพุทธายถาอะขนาดว่าเรา
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธังประสิทธิเม
พุทธังสิทธิเม
ธัมมังประสิทธิเม
ธัมมังสิทธิเม
สังฆังประสิทธิเม
สังฆังสิทธิเม
ขออำนาจ
ขออำนาจ
บารมี
บารมี
ขององค์พระศรีรัตนตรัย
ขององค์พระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โปรดเชื่อมโยง
เพื่อเชื่อมโยง
บุญบารมี
บุญบารมี
วาสนาบารมี
วาสนาบารมี
ญาณบารมี
ญาณบารมี
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมาเป็น
จงมาเป็น
มารวมกัน
มารวมกัน
ณปัจจุบันชาตินี้
ณปัจจุบันชาตินี้
และขอเบิกบุญบารมี
ขอบอกบุญบารมี
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
ณการบัดนี้
ณ การบัดนี้
เปิดโลก
เปิดโลก
เปิดจิต
เปิดจิต
เปิดธรรม
เปิดธรรม
เปิดด้วย
เปิดด้วย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทาพุทโมนะ
ทาพุทธโมยะ
พุทธังบังเกิดเปิดโลก
พุทธังบังเกิดโลก
โลกวิทู
โลกวิทู
วิโสทายิ
วิโสทาหิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมะพะทะ
นะมะพาทะ
มะอะอุ
มะอะโอ
อิสวาสุ
อิสวาสุ
ธัมมังบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังบังเกิดโลก
โลกวิทู
โลกเวทู
วิโสทายิ
วิโสทายิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมะพะทะ
นะมะพาทะ
มะอะอุ
มะอะโอ
อิสวาสุ
อิสวาสุ
สังฆังบังเกิดเปิดโลก
สังฆังบังเกิดโลก
โลกวิทู
โลกเวทู
วิโสทายิ
วิโสทายิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
มะอะอุ
มะอะโอ
อิสวาสุ
อิสวาสุ
สหัสเตโต
อหาสเตโต
เทวิโท
เตวิโท
ทิพจักขุง
ทิพจักขุง
วิโสทายิ
วิโสทายิ
พุทธังประสิทธิเม
พุทธังสิทธิเม
มหาประสิทธิเม
มาทังมัติติเม
ธัมมังประสิทธิเม
ธัมมังสิทธิเม
มหาประสิทธิเม
มหาสิทธิเม
สังฆังประสิทธิเม
สังฆังสิทธิเม
มหาประสิทธิเม
มหาสิทธิเม
ขอบุญบารม
ขีอบุญบารมี
ในอดีตกาล
และอดีตกาล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำมา
ที่ทำมา
จงส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องข้าพเจ้า
เวียนออก บุญบริวารของข้าพเจ้า
จงเจริญด้วย
จงเจริญด้วย
อายุ
อายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
ภาละ
ลาภ
ลาภ
ยศ
ยศ
สุข
สุข
สรรเสริญ
สรรเสริญ
สติปัญญา
สติปัญญา
ปฏิทาน
ปฏิทาน
ธนสารสมบัติ
ทานสมบัติ
อุปสรรคใดๆ
อุปสรรคใดๆ
โรคภัยใดๆ
โรคภัยใดๆ
ขอให้มาลาย
ก็ให้มันลาย
สิ้นไป
สิ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมี
จงมี
สติปัญญา
สติปัญญา
พบความสว่างไสว
พบสว่างไสว
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
ด้วยเทิน
ด้วยเทิน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัญจโยโหตุ
ปัญจโยโหตุ
ทุติยัมปิ
ตุติยามปิ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัญจโยโหตุ
ปัญจโยโหตุ
ตติยัมปิ
ตติยามปิ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัญจโยโหตุ
ปัญจโยโหตุ
สาธุสาธุขอพรหมเทพเทวาทั้งหลายสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล
ทุสาธุสาธุ
ทั้งภูมิที่ภูมิทางศาลหลักบ้านหลักเมืองทั้ง เทือกเขาพนมไพร ทั้งหลายดวงจิตดวงวิญญาณตลอดจนถึงตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เราเวียนว่ายตายเกิดทุกภพทุกชาติวันนี้อาตมาภาพพระสมุมานพตันติสาโรม่วงศรีพร้อมกับญาติโยมทั้งหลายได้มาณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เทือกเขาพนมไพรทั้งหลายตลอดจน พรหมเทพเทวาร่วมอนุโมทนาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลได้มาถอนคำสาบานได้มาถอน คำสาปแช่งและไม่มาขอขมาลาโทษสิ่งที่ล่วงเกินทั้งอดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้ที่ได้ล่วงเกินไปแล้วได้ขอเพื่อที่จะยกให้ท่านทั้งหลาย ได้ยกถวาย ให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้อภัยทานสิ่งที่ล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทุกๆภพทุกๆชาติจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้แล้วขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีความเจริญสว่างไสวรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงวินาศไปขอให้มีความเจริญขอให้มีความมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวีตลอดจนขอให้มีอายุมีวรรณะมีสุขะพละธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกทิพาติการขอเจริญธรรม สา